โอเคครับผม สวัสดีครับอ่าผมโบ๊ท Dfast นะครับอ่าวันนี้ผมมาอ่า จูนเซ็นรถให้ช่างออฟ Dfast นะครับชัยอ่าช่างออฟ Dfast ชัยภูมินะครับนี่นะครับช่างออฟ Dfast ชัยภูมิ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่นะครับกล่อง megafore นะฮะ อ่าใส่ไททันนะครับอ่ารถของช่างออฟเองเป็นไททันตัวนี้เนี่ยเป็นอ่าเทอร์โบปากสี่สี่นะครับเดี๋ยวมาดูตอนเบิ้ลตัดกันแล้วตอนออกตัวกันครับ จีจ้าสัตว์จ้าน เพื่อนๆคนไหนสนใจติดตั้งกล่อง Dfast megafore ติดต่อ สอบถามผมได้เลยนะครับผมโบ๊ท Dfast ขอบคุณมากนะครับ